คดีน้องถึงวันตัดสินนะคะคดีน้องถึงวันตัดสินสมมติว่าศาลตัดสินไปแล้วนะเอ่อสมมุติว่าศาลลงนะจำเลยก็เลื่อนขั้นกลายเป็นตามนั้นแหละนะคะจำเลยเลื่อนขั้นกลายเป็นนชนย แล้วมันมีคดีที่รอลงอาญาอยู่ค้างอยู่ใช่ไหมคะมันมีคดีที่รอลงอาญาค้างอยู่นะ แล้วเกิดมีคนไปฟ้องหมิ่นประมาทในระหว่างที่เขาถูกคุมขัง มีคนไปฟ้องนั่นฟ้องนี่ในระหว่างที่เขาถูกคุมขัง แล้วเกิดมีบางคดีที่ไม่รอลงอาญา จะกลายเป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ ใช่ไหมถ้าสมมุติว่าในระหว่างที่เขากำลังถูกคุมขังอยู่ นะ แล้วมีคดีอื่นที่ซ้อนมาหลังจากนั้นหลังจากคดีชมพู่ตัดสินนะ มันก็จะต้องมี ไม่รออาญาแล้วใช่ไหมคะ ต้องมีการไม่รออาญาแล้วถ้าเกิดว่าคดีอื่นๆมันซ้อนมาซ้อนมาซ้อนมาเรื่อยๆจัดมาทุกอาทิตย์จัดมาทุกเดือน นะ ช่วงนี้ก็ให้ริ้วล้อขยันขยันหาเรื่องกุลาไว้เยอะๆค่ะช่วงนี้นะในระหว่างที่จะไปก่อนไปเนี่ย ให้ริ้วล้อจัดกุลาไว้เยอะๆค่ะแล้วตัวคุณก็ข่มขู่กุลาไว้เยอะๆถ้ากุลาไม่ตายแล้วก็นะรับรองว่าจะต้องมีอะไรที่มันซ้อนมาซ้อนมาคุณรออาญากี่ปีคะคดีที่ผ่านมาคุณรออาญากี่ปีนะคดีที่คุณทำผ่านๆมาคุณรออาญากี่ปีที่ไม่ได้ติดคุกไม่ใช่ว่าบริสุทธิ์นะ คดีที่รอลงอาญาที่ไม่ได้ถูกจองจำไม่ได้หมายความว่าคุณบริสุทธิ์นะคะนะ หมายความว่าคุณมีความผิดแต่รอลงอาญาคาดโทษไว้ นะถ้าเท่าที่จำได้ก็คือสองคดีสองคดีที่รอลงอาญาเพราะฉะนั้นเมื่อมีคดีใดที่เกิดขึ้นทีหลังนะเมื่อมีคดีใดที่เกิดขึ้นทีหลัง แล้วคุณต้องได้รับโทษไม่ว่าจะจองจำสองเดือนสามเดือนสองปีหนึ่งปี นะถ้ามีโทษจำคุก กี่เดือนกี่ปีก็ช่าง คุณจะได้รับทันที นะคุณจะได้รับผลนั้นทันทีไม่ว่าจะแค่คดีหมิ่นคดีอื่นๆนะ คดีน้องชมพู่ไม่รวมค่ะเพราะว่าคดีน้องชมพู่เป็นคดีที่เกิดก่อนคดีอื่นๆแต่คดีที่เกิดหลังคดีน้องชมพู่แล้วคุณถูกตัดสินเรียบร้อยแล้วว่ารอลงอาญา นะ คุณลองคิดดูว่าถ้าคดีใหญ่ถูกตัดสินแล้วคุณอยู่ในนั้น แล้วมันมีคดีอื่นๆคดีข่มขู่พยานคดีนู่นนั่นนี่นะอันเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวมันเสียบเข้าไปเรื่อยๆเสียบเข้าไปเรื่อยๆเสียบเข้าไปเรื่อยๆคดีละสองสามเดือนคดีละสองปี คดีละหนึ่งปี นะ ก็รวมสิคะปอปามันก็จะบวกเพิ่มไป นะ คิดดูนะคิดเอาเองแล้วกันว่า จะเชือดอีกุลาต่อไปไหม คิดดูเลยว่าจะเชือดอีกุลาต่อไปไหม มันมีคดีอยู่สองคดีนะคะเท่าที่จำได้นะมันมีอยู่สองคดีที่คุณรอลงอาญาคุณถูกสั่งรอลงอาญา คำว่ารอก็คืออย่าทำความผิดอาญาอีก นะ คดีน้องชมพู่ไม่นับรวมนะคะเพราะว่าคดีน้องชมพู่เป็นคดีที่เกิดก่อนคดีซ้อนเล็กๆสองอันนั้นนะคดีน้องชมพู่เป็นคดีที่เกิดก่อนใครเพื่อนเลย เพราะฉะนั้นคดีใดก็ตามที่เกิดขึ้นหลังคดีที่ศาลสั่งรออาญาไว้แล้ว แล้วถ้าคุณทำผิดทางอาญาอีก ก็บวก นะก็จะบวก มินมินที่หนึ่งมินที่สองข่มขู่อีกโน่นนั่นนี่อีก คุณคิดดูนะ เดือนนี้จัดให้ข้อหาหนึ่งเดือนหน้าจัดไปอีกหมิ่นหนึ่งเดือนโน้นจัดไปอีกหมิ่นหนึ่ง มันก็จะบวกบวกบวกแล้วก็บวก นะ เพราะว่าคุณมีคดีที่รออาญาอยู่ จำไม่ได้นะว่าสองคดีนั้นน่ะ คุณรออาญากี่ปี อย่างน้อยมีแน่นอนสองปีนะ คดีลูกแมสกี่ปีคะรอลงอาญากี่ปีสองปีไหมคดีลูกแมสนะคดีตัดต้นไม้รออาญากี่ปีอ๋อโอเคได้ได้ได้สมโอโอเคนะนั่นแหละ คุณคิดบวกไว้ด้วยนะขอให้คุณคิดบวกไว้ด้วยไอ้ริ้วล้อของคุณนะให้มันออกมาเห่ามาหอนเยอะๆถ้าสามสิบเอ็ดตุลาเป็นไปอย่างที่สาวิตรีคิดนะแล้วมีคดีหมิ่นซ้อนมาทีละเดือนเดือนละคดีเดือนละคดี คุณคิดเอาเลย คุณคิดเอาเลย คุณคิดบวกอะนะเออเข้ามาคิดบวกไว้เลย คิดบวกไว้บ้างนะ ถ้าคุณยังไม่พ้นรออาญาสาวิตรีว่าคุณน่าจะโดนบวกอะนะตักไข่ค่ะตักไข่ถ้าสมมุติว่าตักไข่ตัดสินนะแล้วคุณมีความผิดบวกไปแล้วหนึ่งถ้าหลังจากนั้นหลังจากวันที่สามสิบเอ็ดถ้าศาลลงคดีใหญ่ถ้าศาลลงนะคะหลังจากวันที่สามสิบเอ็ดแล้วศาลลงคุณต้องได้ถูกจองจำแล้วมีคดีหมิ่นแล้วมีคดีข่มขู่พยานแล้วมีคดีอื่นๆทีละคดีทีละคดีคดีพวกนี้ไม่นานนะคะตัดสินประมาณราวๆหนึ่งปีผมสร้างให้เขาอยู่ทำไมล่ะพี่รุจิราพี่รุจิราใส่รูปมาทุบหลังน่าจะหมดอายุไปแล้วนับจากวันตัดสินใช่ไหมคะตอนนี้คดีน้องชมพู่ยังไม่ถึงสี่ปีเต็มนะพี่เสือสวัสดีค่ะ <laughs> พอก่อนเดี๋ยวมันแกล้งบ้าหนูกลัวสิ่งไม่คาดคิดอันนี้อันนึงกับพี่เสือนะไม่ใช่แบบว่าว้าแล้วแบบบ้าไปแล้วโอ้ my god ต่อให้คุณบ้านะบอกไว้เลยสาวิตรีไปสืบเสาะหาคำตอบมาให้ตัวเองแล้วอ๋อจากพี่รุจิราขอบคุณค่ะแล้วพี่เป็นใครอะเนี่ยรับรองคุณจะต้องถูกจองจำเหมือนเดิมต่อให้คุณเป็นบ้าขนาดนั้นนะคุณก็จะต้องถูกส่งตัวไปรักษาแล้วอยู่ในที่ควบคุมอยู่ในพื้นที่ควบคุมจะได้รับการรักษาแล้วก็รับโทษเหมือนเดิมนะอย่าได้คิดว่าแผนบ้ามันจะได้ผลสาวิตรีหาความรู้มาหมดแล้วต่อให้คุณเป็นบ้าเขาก็จะส่งคุณไปรักษาตัวในโรงพยาบาลบ้านะถูกควบคุมเหมือนเดิมรับโทษเหมือนเดิมอ๋อฟรีแลนซ์เหรอฟรีเลฟรีเลน้องฟรีแลนซ์ <laughs> มันเริ่มแกล้งบ้าไม่ได้ผลไม่ได้ผลจะบอกให้เลยนะพี่วาริดาพี่ทัศนีสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะพี่จิสวัสดีค่ะอย่าได้แกล้งบ้าเลยมันไม่ได้ผลหรอกนะสาวิตรีถามมาหมดแล้วสืบมาหมดแล้วถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งคนที่ทำน้องชมพู่ตายเขาเกิดอาการผิดปกติเกิดอาการบ้าเกิดอาการของโรคประสาทขึ้นมาเขาจะได้รับโทษไหมรับโทษแน่นอนครับคุณแม่เขาจะต้องได้รับโทษแน่นอนถ้าสุดท้ายแล้วคนนั้นเขามีอาการทางประสาทจะต้องถูกส่งไปรักษาตัวแล้วก็อยู่ในจุดควบคุมนะจะต้องถูกส่งไปรักษาตัวแล้วก็อยู่ในจุดควบคุมแล้วกลับมารับโทษเลือกเอาว่าจะนั่งเก้าอี้ไฟฟ้าช็อตไฟ <laughs> หรือว่าจะอยู่ในอยู่ในที่เอ่อที่เขาแบบทำห้องน้ำหรือทำอะไรนะคุณจะเป็นกรรมกรคุณจะเป็นช่างไม้ จันสีขออนุญาตนะรูปแคปมาจากช่องจันสีเองนะเห็นเมื่อวานสงสารตัวเองมากเลยนึกย้อนไปตอนนั้นนะทุกสิ่งทุกอย่างในสมองตอนนั้นรู้สึกเหมือนสมองตัวเองมันเป็นลูกโป่งแล้วก็มีอะไรเต็มอยู่ข้างในแบบวนๆดำๆเต็มไปหมดเลย สเลเตพี่แดงไปเล่สวัสดีค่ะ ภาพนั้นความทรงจำตอนนั้นมันยังเหมือนวันนี้อยู่เลยนะ วันนั้นตอนที่นั่งซึมกระทืออยู่ตรงนั้นคือไม่อยากตอบใครเลยไม่อยากตอบคำถามใครทั้งสิ้นอยากอยู่คนเดียวแจ๊ดสวัสดีค่ะ ไม่อยากพูดกับใครไม่อยากตอบคำถามใคร อยากอยู่ตรงนั้นนิ่งๆทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนเหมือนเหมือนยุงเหมือนเหมือนเหมือนลูกออสที่จับกลุ่มกันเป็นก้อนหลายสิ่งหลายอย่างมันอยู่ในหัว นะหลายสิ่งหลายอย่างหลายความคิดต่างๆมันอยู่ในหัวมากมายไม่อยากคุยกับใครเลย ความรู้สึกนั้นมันยังจำ เล่าบรรยากาศวินาทีนั้นอืมได้ได้ตอนนี้เราไปถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้นะ เมื่อกี้เราไปกันถึงโรงพยาบาลบ้าแล้วไปโรงพยาบาลบ้ากันก่อน <laughs> พี่วรรณาสวัสดีค่ะ เราไปโรงพยาบาลบ้ากันก่อนนะ ในตอนที่อยู่ในชั้นตำรวจนะคะแม่สาได้ถามแล้วว่าถ้าสุดท้ายแล้วคนร้าย เขามีอาการทางประสาท เขาจะต้องได้รับโทษไหม ก็ได้รับคำตอบว่าต้องได้รับโทษนะต้องส่งไปรักษาตัวก่อนส่งไปรักษาตัวแล้วก็กลับมารับโทษเหมือนเดิม อืมแต่งหน้าสวยทุกครั้งขอบคุณค่ะนั่นแหละ พี่อีทสวัสดีค่ะเหลืออีกสิบเอ็ดวันวันที่สิบสองน้ำนองเต็มตลิ่งนะจ๊ะ นะ เธอจะไปกับฉันไหมไปกินหมูหัน ไปกินตำบักถั่วไปกินหมูหัน ยูกิสวัสดีค่ะพี่เซฟอีเซฟสวัสดีค่ะ คุณดูไม่ออกเหรอว่าลุงเขานอนกลิ้งบนพื้นดินเขาทำประชดเพราะฝั่งคุณว่าลุงสติแตกหลอนไงดูไม่ออกหรือแกล้ง ดูออกค่ะสาวิตรีอายุสี่สิบสองแล้วคุณลุงคุณน่าจะอายุเกือบจะห้าสิบ วุฒิภาวะมีไหมคะ การแกล้งกลิ้งบนดินน่ะนะสาวิตรีเห็นเด็กสามขวบค่ะทำการแกล้งวิ่งแกล้งนอนกลิ้งบนดินน่ะเวลาไปตลาดนัดหลายครั้งหลายหนสาวิตรีเห็นเด็กที่อยากได้ของเล่นอยากได้อะไรแล้วทำแบบนั้นน่ะแกล้งวิ่งลิ่งกลิ้งบนดินประชดประชันพ่อแม่ อาการแบบนั้นมันเป็นอาการของเด็ก อาการของคนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะอาการของคนที่สมองยังไม่พัฒนาเป็นอาการของคนที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ คุณเม้นมาดีมาก คุณคอมเมนต์มาได้ดีมากนะ มันไม่ใช่อาการของผู้ที่มีวุฒิภาวะทางสมองที่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุณเคยเห็นไหมคะเคยเห็นคนโตที่ประชดคนอื่นแบบนี้ไหมคะลักษณะนี้ไหมคะนอกจากคนเมานะ คุณเห็นใครที่ประชดอะไรแบบนี้ไหมคะคนที่อายุเกือบจะห้าสิบประชดใครๆแบบนี้ไหมคะอาการแบบนี้เป็นอาการของเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเด็กที่ควบคุมตัวเองไม่ได้เป็นอาการของคนที่ควบคุมสติปัญญาตัวเองไม่ได้นะ คุณยังมีเม้นต์มาอีกไหมคะแอดมินอย่าลบนะแม่ต้องการจะคุยกับคนคนนี้เขาเม้นเข้าท่า เม้นเข้าท่าค่ะ นะคนโตแล้วย่อมควบคุมสติอารมณ์ตัวเองได้ ยิ่งอายุอานามขนาดนั้นการแสดงกิริยาอาการออกมาแบบนั้น มันเป็นผลดีกับตัวเองไหมคะสาวิตรีขอถามหน่อยมันจะทำให้ตัวเองดูมีเกียรติไหมคะ ฮะ จะทำให้ตัวเองดูมีเกียรติจะทำให้ตัวเองดูดีดูมีค่าดูมีราคาหรือเปล่าการนอนกลิ้งบนดินเด้าดิน คุณคิดว่าทำให้เขามีเกียรติเพิ่มขึ้นไหมดีมากใช่ไหมรุจิรา น้องฟิเลใช่ไหมเป็นคอมเมนต์ที่ดีมากๆเป็นคอมเมนต์ที่แม่สาต้องการจะตอบ คนอายุเกือบจะห้าสิบพฤติกรรมประชดประชันยิ่งกว่าเด็กน้อยที่ต้องการของเล่นในตลาดนัดที่พ่อแม่ไม่มีตังค์ซื้อให้ไม่ได้ดั่งใจก็กลิ้งดินเด้าดิน นะ คุณคิดว่าควรแล้วเหรอที่คนอายุจะห้าสิบเขาทำ คุณคิดว่าควรแล้วเหรอ ไม่ว่าจะโกรธเกลียดเครียดแค้นอะไรยังไงนะคะคนที่อายุปูนนี้แล้วเขาไม่แสดงออกขนาดนั้นหรอกค่ะ นะเขาต้องคิดถึงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคิดถึงคนในครอบครัวคิดถึงจิตใจคนรอบข้างคิดถึงว่าคนจะมองเราว่ายังไงวะ ใช่สเลเตใช่ นะ คุณไปติดตามคนแบบนั้นคุณไม่รู้สึกอับอายเลยเหรอคะคุณไปติดตามคนปัญญาอ่อนแบบนั้นได้ยังไง คุณลองนึกถึงตัวเองว่าเฮ้ย คนอายุห้าสิบแล้วไม้ใกล้ฝั่งขนาดนี้แล้วอ่ะ ยังไปทำอะไรทุเรศทุเรศเด้าดินแบบเด็กๆแบบนี้ไม่พอใจอะไรก็กลิ้งดินไม่พอใจอะไรก็แหกปากร้องเพลง อยากวักตอนไหนก็วัก คุณไปติดตามคนแบบนี้ คนในครอบครัวคุณไม่ว่าเอาเหรอคะ เอาจริงๆ คนในครอบครัวคุณไม่ว่าเอาเหรอคะ คุณติดตามเขาด้วยเหตุผลอะไรไม่ทราบถามหน่อยถามคนที่ติดตามถามคนที่เป็น เอฟ ซี พอตอว่าคุณติดตามคนพันนี้ด้วยเหตุผลอะไร ขอถามเหตุผลหน่อยที่ติดตามคนพันนี้นะคุณติดตามด้วยเหตุผลอะไรคะ คุณไม่อายเหรอคะที่ติดตามจำเลย ข้อหาที่เขาเจอ คุณไม่อายเหรอคะ ใช่ไงจันสีจำเลยเด้าดินน่ะไม่ใช่จำเลยที่อายุสิบหกสิบเจ็ดน่ะไม่ใช่จำเลยที่เป็นเด็กที่เป็นแบบว่าคนทำความผิดที่เป็นเด็กอายุเกือบห้าสิบแล้วและดูพฤติกรรมที่เขาทำน่าชื่นชมยินดี น่าจะเป็นผู้ติดสอยห้อยตามไหมคะเป็นเกียรติเป็นศรีแก่ครอบครัวไหมที่เราจะประกาศว่าข้าคือ เอฟ ซี พอตอโว้ย หน้าศาลวันที่สามสิบเอ็ด คุณกล้าประกาศตัวเองด้วยความมีเกียรติคุณคุณคิดว่าครอบครัวคุณน่ะ จะชื่นชมชื่นชอบไหม นะ คุณชื่นชอบคนแบบนี้เหรอ ทำให้ครอบครัวคุณดูดีขึ้นไหม กล้าประกาศไหม คุณกล้าประกาศไหมกูนี่แหละ เอฟ ซี คนฆ่าเด็กกล้าประกาศไหม นะกล้าประกาศไหมคะเออคุณคิดดีๆนะคะพฤติกรรมต่างๆที่เขาแสดงออกมาคู่ควรกับการไปเคารพการไปติดตามของคุณไหม พี่อ้อนสวัสดีค่ะ ควรแล้วเหรอที่คุณจะเอาตัวไปติดตามเขาเขามีวุฒิภาวะไหมคะ แหกปากร้องเพลงตรงไหนก็แหกจะนอนตากแดดก็นอนจะเด้าดินให้ดูก็เด้า คุณมองตัวเองนะ คุณ เอฟ ซี พอตอคุณกลับมามองตัวเองว่าเฮ้ย หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อีดำแจ้มันพูดมาควรแล้วเหรอที่กูจะเอาตัวไปติดตาม เป็นแฟนคลับเป็นได้ค่ะแต่อย่าคลั่งไคล้จนแบบคุณลองย้อนนึกนึกย้อนดูตัวเองนะว่าที่คุณเอาตัวไปทุ่มเทยิ่งคุณมาเม้นในช่องสาวิตรีแบบนี้มาเลยค่ะสาวิตรีพร้อมที่จะสะกิดสมองคุณนะว่ามันควรแล้วเหรอที่คนอายุเกือบจะห้าสิบทำแบบนั้นควรแล้วเหรอที่ตัวคุณเองก็เอาตัวไปทุ่มนะเอาตัวออกไปปกป้องเขา คนวัยนี้ควรจะมีบ้านควรจะมีรถควรจะมีโน่นมีนั่นมีนี่ถ้าเขาขยันจริงตั้งแต่ตอนเกิดคดีใหม่ๆคนวัยนี้ควรจะมีอะไรบ้าง อย่างน้อยๆเขาต้องมีมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเอง พี่รอนสวัสดีค่ะ พี่เทพบุตรสวัสดีค่ะนะ